ไปฟังเสียงผู้ประกอบการร้านจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่นะครับเขาบอกว่าเห็นด้วยหลังครม.เนี่ยเคาะสลาก6หลักและก็3หลักนะครับโดยมีมติเห็นชอบที่ผ่านมาให้มีการจำหน่ายผ่านแอปเป่าตังนะครับผู้สื่อข่าวเราก็ได้ลงพื้นที่ไปสอบถามความคิดเห็นของร้านจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลภายในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่พบว่าต่างเห็นด้วยกับมาตรการในครั้งนี้นะครับหนึ่งในนั้นก็คือร้านแผงสลากพี่ชัยลอตเตอรี่เผยว่าเห็นด้วยกับการกำหนดประเภทสลากทั้ง2รูปแบบเพราะเชื่อว่าจะช่วยแก้ปัญหาการจำหน่ายสลากเกินราคาได้เนื่องจากเป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสลากในรูปแบบดิจิทัลนะครับซึ่งมีการกำหนดราคาซื้อขายจากระบบและการจำหน่ายสลากแบบ N3 ผู้ซื้อสามารถเลือกตัวเลขได้ตามความต้องการซึ่งจะเป็นการเพิ่มทางเลือกในการซื้อสลากแบบถูกกฎหมายมากขึ้นช่วยให้การเสี่ยงโชคนอกระบบและผิดกฎหมายลดน้อยลงนะครับนอกจากนี้การจำหน่ายสลากทั้ง2รูปแบบจะช่วยให้สำนักงานสลากมีรายได้เพิ่มขึ้นและมีเงินนำส่งเป็นรายได้แผ่นดินเพิ่มขึ้นด้วยครับ
แต่ขณะเดียวกันต้องดำเนินการด้วยความรัดกุมรอบคอบและก็เหมาะสม โดยคำนึงถึงผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกกลุ่ม โดยเฉพาะกลุ่มผู้ขายที่เป็นผู้ด้อยโอกาสและคนพิการ นอกจากนี้ให้พิจารณาข้อจำกัด ในการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยขายสลากแบบดิจิทัลด้วย รวมทั้งดูแลกลุ่มผู้ขายสลากแบบใบที่อาจมีรายได้ลดลงจากการถูกปรับลดจำนวนสลาก เนื่องจากมีการขายสลากแบบดิจิทัลควบคู่ด้วย
เห็นด้วยมันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับชาวบ้านที่จะเข้าถึงใช่ไหมไม่ได้แก้ปัญหาลอตเตอรี่เกินราคาในส่วนตรงนี้ แต่ว่ามันจะยุ่งยากในส่วนที่ใช้แอปเป๋าตัง เพราะอย่างคนรุ่นใหม่มันไม่มีปัญหา แต่คน เก่าๆเขายังเข้าถึงระบบตัวนี้ไม่ได้ แม้แต่การเติมเงินหรืออะไรบางทีเขาก็ยุ่งยากเขายังใช้ระบบเดิมอยู่ คนพิการเขาก็สามารถที่จะเข้าถึงตรงนี้ทั้งหมดใช่ไหมมันก็ต้องใช้ระยะเวลา
สลากกินแบ่งรัฐบาลแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะครับ ประกอบด้วย L6 ก็คือเลข 6 หลัก กำหนดเป็นสลากประเภทไม่สมทบเงินรางวัล หากงวดใดไม่มีผู้ถูกรางวัล ก็ให้นำเงินรางวัลส่งเป็นรายได้แผ่นดิน ก็มีการจำหน่ายทั้งแบบใบและก็แบบดิจิทัล ซึ่งก็เป็นรูปแบบเดียวกับที่สำนักงานสลากดำเนินการอยู่ในปัจจุบัน
ส่วนรูปแบบสลาก N3 นะครับเป็นสลากประเภทสมทบเงินรางวัลสมทบได้ไม่เกิน1งวดหากไม่มีผู้ถูกรางวัลอีกให้นำเงินสมทบเงินรางวัลในงวดก่อนหน้าเนี่ยส่งเป็นรายได้แผ่นดินนะครับมีการจำหน่ายเฉพาะรูปแบบดิจิทัลเท่านั้นผ่านช่องทางแอปพลิเคชันเป๋าตังโดยสลาก N3 เป็นรูปแบบใหม่นะครับประกอบด้วยหมายเลขให้เลือกใน3หลักโดยไม่มีการกำหนดหมายเลขไว้ล่วงหน้าผู้ซื้อสามารถเลือกหมายเลขแต่ละหลักให้ครบ3หลักได้เลยแล้วก็สามารถเลือกหมายเลขแต่ละหลักที่ซ้ำกันได้ด้วยนะครับ
ก็คล้ายๆกับหวยที่เราซื้อกันอยู่ตอนนี้แหละนะครับ แต่ว่าเอามาทำให้ถูกกฎหมายนั่นเองเนาะ
ครับ